สวัสดีครับ นี่ <coughs> เจอกันอีกแล้วนะครับเจ็กเต้ย วันนี้เราจะ มาเลี้ยงอาหารสัตว์หน่อยนะครับ ตอนนี้มาทำธุระครับ มาจากดำเนินครับ ทีนี้ ว่างจากการทำธุระก็คือมีเวลาเขานัดบ่ายๆเราก็เลยแวะมาให้อาหารสัตว์กันนะครับวันนี้ ไป เลี้ยงอาหารน้องอ่ะ
น้องตัวใหญ่มากน้อง
น้องตัวใหญ่จัง เอาเดี๋ยวให้ไป
น้องตัวใหญ่หยิบมาใหม่แล้วกิน
เอาน้อยๆก่อนได้ไหม
น้องเออน้องตัวใหญ่
ระวังหมากัดอ้าวใช่ระวังหมากัดนะครับอ่าเพราะว่าอันตรายนะ เออใจเย็นพี่
เอ้ย
อืม เราไม่ต้องไปให้เขาใกล้ขนาดนั้นหรอก กินซะ
กินก็ได้
เอาไม่ถึงไม่ถึง เอาเอามือไว้นะพี่พี่เอามือเอามือไว้นะอย่ากินมือนะ <laughs> เออไม่ใช่เดี๋ยวฟันจะหักโอ้โหใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับโผล่มาขนาดนี้ อันนี้หมาแก่แล้วนะ
อ่ะกระทุ้งใหญ่เลย
หมาแก่แล้วไปเรื่อยไก่กินได้ไหม
ใส่กิน
เอาให้ไก่ด้วย อยู่ไปก็ลองลอง
น้องอย่างนี้เหรอ
พอแล้วพี่แหมไม่ต้องเขย่าหรอกอ่ะ
พอแล้ว
อืมเลี้ยงไปเลี้ยงยังไงก็ไม่โอ้ตัวนี้โผล่หัวมา โผล่หัวมาเอามือไว้นะเอามือไว้นะนิ้วไม่ต้องกินนะนิ้วนิ้วไม่ต้องกินกินนิ้ว ไปครับยังมีเยอะครับ ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วครับ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยเขามีชื่อนะตัวเนี้ยสรยุทธ์เอ้าสรยุทธ์ไม่อ่านข่าววะเนี่ยสรยุทธ์อ๋อไม่อ่านข่าวอ่าไงฉลาดด้วยสรยุทธ์วันนี้ไม่อ่านข่าวเหรออ๋อเอาไปไปไป เรื่องทักทายกันทักทายมาเอานั้นสรยุทธ์ไปอ่านข่าวไป อันนี้อะไรแพะเหมือนกันเหรอ แพะแดง อ่าว่าไงว่าไงว่าไงเอาไปไป เอาไงน่าดุเว้ย
โอ้ย
เตะเลยสรยุทธ์เราสรยุทธ์เราเตะเลย
หิวแล้วเขายังไม่ให้อาหารหิวแล้ว
ฮะ
อะไร ต้อง อะไรโอ้ยหมู
หมูป่า
หมูกินไหมหมูกินไหมกินไหมเนี่ย
จะเหลือเลย
เอา กินเลยนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน อันนี้หมูป่าหรือหมู่บ้าน
หมูป่า
โอ้วิ่งมาเลยโอ้โหกิน กินเจ้านั้นมีตะเข้อยู่นะแต่ไม่รู้ไหนตะเข้
อ้าวตัวนั้นไม่ลุกอ่ะ
นะเราต้องอาบแดดอยู่
ตัวนี้ตัวเมีย
เยอะอยู่นะ นี่ เยอะอยู่นะ
อ้าวลูกนี้เนี่ย ดูลูกนี้ ลูกนี้ ลูกสวย นี่ลูกมันเนี่ย
เอ้าจะเป็นเรื่องแล้วโอ้โหเป็นผม
ลูก
ดูตรงนี้
เอง
โอ๊ย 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 ไม่ค่อยกินเดี๋ยวติดคอ
ได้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 ตัวนี้สวยมากเลยดูภาพ
อันนี้หมูเด้งเหรอ เดี๋ยวให้ต่อครับมีหมูเด้งอยู่อันนี้หมูเด้งของแท้นะ เอ๊ะไหนดูหมูเด้งเนี่ยตัวเมื่อกี้ โอ้โหลายมันสวยว่ะ ฮะ ลายสวยดีนะ พอมันยังไม่มีขนทำไมลายมันสวยจังอะ อันนั้นอะไรนะ buffalo เหรอ buffalo มีเคนะวังนะอันนี้ห่าน
นี่จะพูด
เคเคอย่ามือใหญ่ไปนะ
อาหารเม็ดข้าวโพดอย่าใส่น้ำเน่า
โอเคไม่กินผักครับกินผักไปเป็น
อย่าใส่หินลงไปในบ่อ
มีตัว
นี่เป็นผู้มันเป็นเมีย
มองเห็นไหมเนี่ย
นี่เป็นเมียจะมีโอ้โหสีทอง
นะ
คู่กันน่ะตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อตัวผู้
นี่ นี่อยู่ตรงนี้ที่มือใหญ่ไป
เมียเนี่ยนอนบนน้ำเลยทั้งตัว
อืมสองตัวไปไม่มีอะไร
นี่ไง
นี่
ดิมันเรียกไก่งวงเออ
ไก่งวง ไปหาเพื่อนกันปะนี่นี่หาเพื่อนแป๊บนึง อะไรนะอร่อยไหมโอ้คุยมั้งไงไอ้ไอเย็นโอ้โหที่ปีนแล้วปีนออกระวังระวังระวัง
โอ้โหรู้ด้วยนะว่าต้องถึงตรงนี้อ่า
โอ้ ชอบเขาว่ะเขาสวยดีว่ะฮะปลูกเขาไงเนี่ยพี่เขาแพะสอนหน่อยดิปลูกเขาไง
เขาแพ้ เขาแพ้
ไปครับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อนครับ
เนี่ย
เอาว่าไงพวก
ชื่อเดียวกันใช่ไหม
อ่าโอ้โหสั่นเลยมึงมาหาเพื่อนหน่อยครับโอ้โห
ชื่อเดียวกัน
นำนำนำทำไมควายมีขนนะ
สวยนะ
ฮะปกติควายไม่มีขนไหมเหรอ คาร์บอมคาร์บอม
ดูอูดดูอูดอูดเขาถึงไหมอูด
ไม่น่าจะถึง
ไม่น่าอูดมั้ง
นู่นควายใหญ่อยู่นู่น
เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวคนอื่นเขาบ้าง
ไม่เรามาเช้าไงเรามาทำธุระก็เลยเข้ามาก่อน
กำลังมากันแล้วนะ
อืมเดี๋ยวเฮ้ยปกติก็จะเข้าทางนู้นทางนี้ก็คนไม่ค่อยจะเข้าว่าไงสบายดีไหมฮะ
ปกติเราก็เดินข้ามไปก็ได้ เดินข้ามไปได้นะ
อันนี้มันควายเด็กนี่หว่าเนี่ยใช่ไหม
น่าฉลาดนะตัวนี้
เอ้ยเชื่อ
ฉลาดนี่มาอย่างนี้แล้ว
โอ้ยเป็นแมงวันเอาไว้แมงวันตอมนะดูอูดดิ พี่อูดเราเข้าไปไม่ถึงนะ
ก็เดินมาได้นะอูดเดินมาได้นะอูดตัวใหญ่มากเลย
เดินไม่ได้ อืม อืมนี่นก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้าขามาแล้ว
นะ
นั่นนะ
เดินมาไม่ได้
นี่ก็มาตรงนี้ได้
เก่งเก่งเห็นป่ะว่าไงเก่ง เอาทีให้มันหน่อยอย่าโหไม่เดินตามเป็นพวนเลย อ๋อให้พี่ยักษ์ใหญ่เราก่อนนะครับโอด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 
อันนี้นี่นี่อ้าว
โอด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 โอ้มีเตะขาด้วยโอดโอดโอด อันนี้กวางน้อย โอ้ให้อะไรก็ไม่อิ่มหรอก
หมด
ไม่ปกติพวกนี้เขากินอาหารไม่รู้กินหญ้า
นี่ย่าย่าในเปีย
หนอกินหญ้า
ย่าในเปียที่เป็นก้อนๆเลย
แต่พวกพวกผักพวกอะไรคือให้นักท่องเที่ยวให้ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกมันเยอะแล้วเนี่ยเอาอะไรเอาอะไรอ่ะหืม
ก็กินได้ทั้งวัน
เดี๋ยวก่อน นี่ เอา
หมดแล้ว
หมายมาถึงเปิดตูดให้ดูเลยนะจ๊ะ ฮะหมายหมายหมายควายว่าไงเปิดตูดให้ดูเลยเนี่ย โหยมันเหนียงยางใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละตัวนึงหลายโลนะแบบเนี้ย
ไอ้ที่ฝรั่งกินกันเนี่ยนะ
โอเคตัวเจ็ดเป็นโลเนี่ย
เขาปล่อยธรรมชาตินะ ขอเข้าหน่อยได้ไหมแพะเขาสวยป่ะ องค์สมเด็จพระเจ้าตากนะครับ นมัสการครับ เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งนี้ครับ ที่เราก็เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งของใต้บางกุ้งนะครับ
ไปเอา ไปเอาวัตถุก่อน
นี่เลย
น้ำมีเหรอมีเหรอ
อันนี้เป็นปู่โสมใช่ไหม ศาลปู่โสมเข้ามาเจอ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ครับนมัสการครับ ขอพรกันครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะให้ ทำในส่วนที่รับเพื่อ
ไป
ท่านก็บอกว่าเอ๊ะเป็นคนที่รุ่งก็น่ารำคาญไม่ใช่นะครับก็อาจจะแล้วที่ว่าต่างก็เราไม่ได้พูดตลอดเพราะว่าเราจะทำพิธีในส่วนของการได้มาก็ไม่อาจจะไปรบกวนสถานที่ของเจ้าที่แล้วก็ท่านก็กำลังตั้งใจอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนให้น้องๆคนไทยแต่พออยู่ในช่วงของการแผ่เมตตาแล้วเขาก็เปลี่ยนให้คุณให้เพราะว่าเรามีข้อตกลงกันนะอาจจะพูดมาในช่วงที่จุดนู้นจุดนี้อะไรของที่อะไรไม่ได้ไม่ได้บอกที่การเราก็จะพูดเติมในเติมบอกกล่าวก็รับท่านนะครับอ่าก็เป็นการที่เราได้ชี้แจงรายละเอียดและก็มีการบอกในส่วนของการแต่งกาย
ไปไหนต่อ กฐิน
มีผักตามสวนเนี่ย
นะเพราะตรงนี้เราทำมาแล้วไม่ใช่ว่าเราเราปล่อยนะครับอ่าเราไม่เราปล่อยแล้วจะทำให้เราก็จะไม่ใช่
อืมเสร็จแล้วกินไปละ
มีอะไรให้มีปู
นะก็ขอให้ปฏิบัติตามเรื่องปฏิบัติตามป้ายแล้วกัน
มีอะไร
เหมือนบ้านเรา
ตามป้ายเราชี้แจงว่าไหนจุดนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่
เหมือนกันไหม เพียงแค่
เนี่ยเนี่ยที่เขาบอก
คอยแนะนำคอยตะโกนบอกคอยชี้แจงกันอยู่ตลอดเวลา
แค่ค่อยมาปิดสวน แค่แค่อยู่กับสวน
อะไรของที่อะไรเข้ามาพูดคุยกัน นะก็ทำอย่างนั้นเพราะว่าสิ่งที่จะทำไปนั้น
เทวดา นี่เทวดา
ทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทำเพื่อประโยชน์ของทางรัฐและก็ประโยชน์กับผู้ที่มาพบเห็นเราไม่เจอท่านแต่เราดีใจที่ว่าท่านนำสตางค์หรือเงินเม็ดเงินเอาเข้าวัด
อืม
เขาบอกมีความในใจอะไรให้บอกเทวดา
อย่างน้อยเอ่อสักคนละยี่สิบบาทแล้วก็เพิ่มเติมเสริม คุณมีอะไรลูกสตางค์แรกได้รับจ้ะแรกสตางค์นะแรกสตางค์ก็เรามีจุดแรกสตางค์ตรงผู้ใหญ่สันติมานะแล้วก็น้องตุ๊กตาที่ดำเนินการในส่วนของจุดของจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนของทางวัดท่านเข้าไปแรกเลยไม่ต้องเกรงใจเราเอ๊ะมีสักครั้งเนี่ยทางวัดก็จะให้เราแลกเปลี่ยนอะไรไหมอันนี้เป็นประสงค์ของเรียกว่าทำมาเนิ่นนานนะเป็นสตางค์วัดทั้งหมดไม่ได้มีไม่ได้เป็นสตางค์ไทย
ดีไหม หมวกไม่ใส่นะ ไปอีกแล้ว เดินไม่เคยมองเลยโอ้
ตรงนี้ทำเพื่อบริการเพื่อเสริมความสะดวกนะครับนะก็ที่แจงตามนี้นะอยากคืออย่างไรหากว่าปัจจุบันนี้ขออนุญาตเลยว่าเรื่องของจีนเทานะก็ส่งรายการรู้กันอะไรกันเรื่องของแบงค์ปลอม
เขายังอะไรไม่เนี่ย ยังกูสุดเพื่อน
คือแบงค์พันเลยนะครับตอนนี้ปลอมปลอมเป็น